ตัวชนะของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่ก็เริ่ม ประกอบครับ 4D56 ครับผมไททัน น้ำมันเครื่องแห้งมาครับคันนี้ก็เดี๋ยวเราเช็คแล้วเรียบร้อยครับล้างเตรียมตัวประกอบครับ
สูงค่ะ เลือกทานผักผลไม้ธัญพืชข้าวกล้องในทุกๆมื้อ จะช่วยให้ถ่ายคล่องขึ้น จนไม่ต้องไปพึ่งตัวช่วยอื่นๆนะคะ
นี่ก็ ใส่ฝาแล้วเรียบร้อยครับผมใส่ลูกแล้วก็เหลือประกอบท่อนบนแล้วก็ใส่ พวกชุด timing ต่างๆครับลูกปืนก็ ของแท้ครับสายพานก็เรียบแท้ครับไม่ต้องห่วงครับพวกนี้ห้ามใช้ของเทียมเด็ดขาดครับผมเพราะว่าต้องเบิกครับอะไร คุณภาพไม่ work ครับ ในการที่จะไปใช้ของเทียม เครื่องพังมาไม่คุ้มครับ ตัวนี้ก็ ประกอบฝาเรียบร้อยครับผมตีลังกากันหน่อยครับ ตอนนี้ก็ชุดบนครับ หัวฉีดครับกำลังไล่ประกอบ ไล่กลับครับ อันนี้ก็ ไททันอย่าลืมล็อกนะครับตัวนี้ เปลืองซับ นี่ก็ชุดหน้าก็เริ่มประกอบเข้าไปแล้วครับสายพานเรียบร้อยครับผม อันนี้ก็ท่อร่วมไอดีกำลัง ประกอบแป๊บหัวฉีดเรียบร้อยครับ ลงไปแล้วครับเครื่องตอนนี้ ก็แล้วเก็บรายละเอียดครับ
ตั้งใจต้องนิ่ง
เนี่ยพับลงดีๆใส่ตัวแบตลงไป กำลังเติมของเหลวครับตอนนี้น้ำมันเครื่องเติมแล้วเรียบร้อยแต่ฟังเสียงอย่างเดียวครับวันนี้ ก็อีกหนึ่งคันครับมิตซูไททัน ประกอบ เป็น Gen 3บ่ประมาณนั้นครับ มิตซูก็เหมือนเดิมครับ1ยัน3ครับเครื่องตัวเดียวกันครับ 4D56 ก็อันนี้โบใหญ่หน่อยครับ พูดปัดแน่นอนครับไม่ต้องห่วง อันนี้ก็ท่อไอเสียยังไม่มาครับเพราะว่าท่อขาดเอาไปเชื่อมอยู่ครับร้านท่อก็ไม่เปิด นี่เมื่อกี้หวยออกครับผม90ครับ เจ้าของรถน่าจะได้ตังค์อยู่ โอเค
ก็หลายแล้วงั้น
อยากไป เดี๋ยวไปสตาร์ทบ้างเนาะ แบตมีไฟบ่ล่ะ เอาตาดู เอาแยกไปเรื่อยๆ เบาๆเบาๆ แยกเบาๆ แบตลูกใหม่มาแล้วไป เอาตัดไหมดู แยกไปเรื่อยๆเลย เห็นแล้วครับ เอาแยกไป โอ้โห remap หอบด้วย มีเดินหอบด้วยครับคันนี้ สรุปลูกค้า remap มาครับแล้วก็งง ก็เสร็จเรียบร้อยครับอีกหนึ่งคันสำหรับเจ้ามิตซูบิชิไททันครับผม งาน overhaul ครับคันนี้น้ำมันเครื่องขาดแล้วก็สายพาน timing ขาดครับ พร้อมกับบ้านอีกหนึ่งคันครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ